ในกระปุกออมสินของลินินมีเหรียญห้าบาทและเหรียญสองบาทรวมกันแปดสิบเหรียญ เมื่อลินินนำเหรียญทั้งหมดออกมานับได้จำนวนเงินสองร้อยห้าสิบบาท อยากทราบว่ามีเหรียญห้าบาทกี่เหรียญและมีเหรียญสองบาทกี่เหรียญ โจทย์ข้อนี้ มีของสองอย่างนะครับ ก็คือมีเหรียญ ห้าบาทนะ แล้วก็เหรียญสองบาทนะครับ ให้ผลรวมของของสองอย่างนั้นเนาะ ก็คือเหรียญห้ากับเหรียญสองบาทเนี่ยรวมกันคือแปดสิบเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูให้ข้อสังเกตนะฮะ เรามีเหรียญห้านะครับ กับเหรียญสองบาทตามโจทย์นะครับ และให้ผลรวมมาคือแปดสิบเหรียญนะครับ และยังบอกอีกด้วยว่าเมื่อนับเป็นจำนวนเงินนะครับ แล้วได้สองร้อยห้าสิบบาท เนาะ ได้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็คือจำนวนเงินรวมของทั้งสองเหรียญเนี้ย คือ คือจริงๆมันมีหลายเหรียญเนาะ กองกันรวมกันตั้งแปดสิบเหรียญเนี่ย นับแล้วว่าได้สองร้อยห้าสิบบาท คำถามคือมีเหรียญห้าบาทกี่เหรียญ แล้วก็ เหรียญสองบาทด้วยกี่เหรียญนะครับ เมื่อนักเรียนอ่านคำถามแล้วพบว่าเฮ้ยมันมีของสองอย่างที่ของสองอย่างเนี้ยมีมูลค่าไม่เท่ากัน และให้ผลรวมมานะครับ ให้ผลรวมของจำนวนมา และให้ผลรวมของมูลค่านั้นมานะครับ เราสามารถคิดแบบนี้ได้นะครับ โอเค อ่า เราจะหาเหรียญอะไรก่อนดีครับ ใครที่ดูคลิปลักษณะนี้มาแล้วก็ เอ๊ะ ข้อนี้ถามทั้งสองอย่างเลยคุณครู เราจะหาเหรียญอะไรก่อนดีนะครับ เราจะหาเหรียญห้าบาทก่อนไหมอ่ะ สมมุติเราหาเหรียญห้าบาทนะครับ ให้เราคิดว่า ทุกเหรียญที่มีไอ้ที่แปดสิบเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญสองบาท ถ้าเราจะหาเหรียญห้าก่อนนะ เพราะฉะนั้นอ่ะคุณครูจะเริ่มต้นด้วยอุ้ยนะครับ หา ว่า มีเหรียญห้ากี่เหรียญนะครับ เราจะหาจำนวนเหรียญห้าก่อนนะ เหรียญ ห้าบาท นะครับ หาว่ามีเหรียญห้าบาทกี่เหรียญ โอเค เมื่อเราถามหาเหรียญห้า เราก็สมมุติว่าทุกเหรียญเป็นเหรียญสองบาทนะครับ แล้วก็ให้เราคิดว่าทุกเหรียญเป็นเป็นเหรียญสองบาทเนาะ ก็จะ อ่า อ่าเขียนไว้ด้วย เขียนไว้ด้วยนะครับ คิดว่าให้คิดว่านะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับ ให้คิดว่าทุกเหรียญ เป็น เหรียญสองบาทนะครับ เป็น เหรียญ สองบาทนะครับ ให้คิดว่าทุกเหรียญเป็นเหรียญสองบาท เพราะฉะนั้นมันมีแปดสิบเหรียญเนาะทั้งหมดเลยอะ่ะ เราก็คิดว่ามีเหรียญสองบาทแปดสิบเหรียญนั่นเอง อ่ะ มีเหรียญนะครับ มีเหรียญสองบาท มีเหรียญสองบาท แปดสิบเหรียญนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาหรือว่าสมมุติขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญสองบาทแปดสิบเหรียญเป็นเงินกี่บาทครับ คิดเป็นเงิน อ่า คิด เป็นเงิน ก็เอา แปดสิบ คูณสองเนาะ เพราะว่าเหรียญสองบาทนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท โอเค คิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท และเหรียญห้าครับ กับเหรียญสอง อ่า เหรียญสองบาทเนี่ย มันมีค่าต่างกันเท่าไหร่นะครับ คิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ นะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น คุณครูต้องเอาไปลบกันก่อนครับ เราต้องเอาจำนวนเงินจริงๆ กับจำนวนเงินที่เมื่อกี้อะที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมาลบกันเนาะ เรานับจำนวนเงินจริงๆได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบ ถูกไหม เราเอา สองร้อยห้าสิบ นะครับ ลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบ ก่อนว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ่า สองร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยหกสิบ โอเค แล้วก็ สิบห้า เนาะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ แล้วก็ได้ เก้าสิบ นะ อันนี้คือผลลบของจำนวนเงิน อ่า จริงๆที่ ที่นับได้เนาะ ที่ลินินนับได้กับจำนวนเงินที่เราเมื่อกี้เราคิดขึ้นมาว่าทุกเหรียญเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ได้ เก้าสิบ คราวนี้เรามาดูว่าไอเหรียญห้ากับเหรียญสองบาทเนี่ยมันต่างกันกี่บาทครับ มันต่างกันเท่าไหร่ อ่ะ เหรียญห้า เหรียญห้าใช่ไหม เหรียญห้า ลบเหรียญสองบาทเนี่ย ลบเหรียญสองบาท เหรียญห้าหนึ่งเหรียญลบเหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญเนี่ย มันก็ต่างกันสามไหม ต่างกันสามบาทจริงไหมครับ ต่างกันสามบาท เนาะ ให้เอาผลลบอะครับ ผลลบสองอันเนี้ยเนี่ย ผลลบจำนวนเงินจริงๆ กับจำนวนเงินที่เราคิดขึ้นมาได้เก้าสิบเนี่ย กับผลลบแต่ละเหรียญเนี่ย ไอ้ผลลบสองอันเนี้ยให้เอามาหารกันครับ ให้เอามาหารกัน เราก็จะได้เก้าสิบ หาร เดี๋ยวคุณครูขอเขียนข้างบนเลยอะ เราจะได้ อุ้ย ชื่อ ได้เก้าสิบนะครับ หารสาม สาม สาม เก้า เนาะ ก็ได้สามสิบ อ่า ผลหารเมื่อกี้ที่เราหารนะครับ มันจะเป็นจำนวนเหรียญที่เราอยากหาในตอนแรกก็คือเนี่ย มีห้าบาทกี่เหรียญ เราจะพบว่าเรา เรา ไอ้ผลหารเมื่อกี้ครับ มันคือเหรียญห้าบาทเลย เนี่ย ไอ้ผลหารเมื่อกี้ แสดงว่ามีเหรียญ มีเหรียญห้าบาทนะครับ ห้าบาท สามสิบเหรียญ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะตรวจคำตอบกันนะครับ เมื่อเหรียญห้าบาทสามสิบเหรียญ นักเรียนก็จะตอบได้ทันทีไหมครับว่ามีเหรียญสองบาทกี่เหรียญครับ มีเหรียญสองบาท มีเหรียญสองบาท อ่า ทั้งหมดมันแปดสิบเนาะ ทั้งหมดมันแปดสิบ ในเมื่อเหรียญห้ามีสามสิบแล้วอะ เราก็แปดสิบลบสามสิบอะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ไอ้แปดสิบ แปดสิบลบสามสิบ ก็ได้ห้าสิบไหม ห้า หก เจ็ด แปด ถูกไหม แสดงว่ามีเหรียญสองบาท อ่า ห้าสิบเหรียญ จริงไหมครับ มีเหรียญสองบาทห้าสิบเหรียญ เพราะว่ารวมกันมันต้องได้แปดสิบจริงไหม เนี่ยห้าสิบกับสามสิบรวมกัน ได้แปดสิบจริงนะครับ โอเคอ่ะ เราได้มาแล้วเหรียญห้าบาทกับเหรียญสองบาทนะครับ โอเคเรามาทวนคำตอบนิดอ่าเขาเรียกว่าตรวจคำตอบนิดนึงว่าจริงไหมนะครับอย่างแรกเลยจำนวนแปดสิบจริงนะครับจำนวนแปดสิบจริงเนาะแปดสิบเกิดจากสามสิบกับห้าสิบรวมกันจริงมาดูจำนวนเงินว่าได้สองร้อยห้าสิบบาทจริงหรือเปล่านะครับ โอเคเหรียญห้าบาทสามสิบเหรียญก็เอาสามสิบคูณห้าไหม ห้า สามสิบห้าเนาะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญสองบาทห้าสิบเหรียญก็เอาห้าสิบคูณสองไหม ถูกไหมเหรียญสองบาทนะครับมีห้าสิบเหรียญอ่ะก็เอาห้าสิบคูณสอง ได้หนึ่งร้อย ซึ่งรวมกันก็จะได้สองร้อยห้าสิบ ตรงกันจริงด้วยครับนักเรียนนี่ตรงกันจริงๆนะครับ โอเคนะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับใครอยากเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับก็ลองดูคลิปครูทำคลิปที่ใช้วิธีคิดแบบนี้เนี่ยมามากกว่าหนึ่งคลิปแล้วนะครับ สองสาม คลิปละก็ลองดูค่อยๆดูว่าเอ่อถ้าเป็นกรณีขาสัตว์นะครับคุณครูสมมุติยังไงซึ่งมันเหมือนกันเลยนะครับมีของสองอย่างนะครับอ่านโจทย์ปุ๊บให้นักเรียนแยกให้ได้ว่าเฮ้ยมันมีของสองอย่างไหมนะครับไอ้สองอย่างนั้นนะครับ จำนวนขาไม่เท่ากันเนาะหรือไอ้กรณีนี้คือจำนวนเงินในแต่ละเหรียญไม่เท่ากันเห็นไหมหรือว่าจำนวนล้อรถไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับแล้วให้ให้ผลรวมมานะว่ามันมีมีทั้งหมดกี่คันมีทั้งหมดกี่เหรียญมีทั้งหมดกี่ล้อมีทั้งหมดกี่ตัวอย่างเงี้ยให้จำนวนรวมมานะครับรวมกันทั้งจำนวนเหรียญแล้วก็จำนวนเงินเนาะแล้วเราแล้วเราก็ถ้าอยากหาเหรียญเนี่ยกรณีนี้อยากหาเหรียญห้าบาทก็สมมติหรือคิดว่าทุกเหรียญเป็นเหรียญสองบาท แต่ถ้ากลับกันเราอยากหาเหรียญสองบาทก็ให้สมมุติว่าทุกเหรียญเป็นเหรียญห้าบาทนั่นเองนะครับก็ลองฝากข้อนี้ดูนิดนึงว่าถ้าเราจะคิดกลับกันก็คือให้ตรงนี้เราจะสมมุติว่าเป็นเหรียญสองบาทนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเมื่อเราจะหาเหรียญสองบาทล่ะก็ต้องเป็นสมมุติตรงนี้เป็นเหรียญห้าถูกไหม ถ้าทุกเหรียญเป็นเหรียญห้าบาทก็ยังไงครับมันมีแปดสิบเหรียญนักเรียนก็เอาแปดสิบคูณห้าถูกไหมแปดสิบคูณห้า แปด ห้า สี่สิบได้สี่ร้อยไอ้เงินสี่ร้อยบาทเอามาลบกับสองร้อยห้าสิบครับ สี่ร้อยลบสองร้อยห้าสิบได้เท่าไหร่ครับสี่ร้อยลบสองร้อยห้าสิบ อันนี้แบบคิดแบบไวๆนะครับสามเนาะสามลบหนึ่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบนักเรียนเอาหนึ่งร้อยห้าสิบครับไปหารหารด้วยอะไรหารด้วยผลต่างระหว่างเนี่ยอันนี้ครับ ก็คือหารสาม สาม ห้า สิบห้า ได้ห้าสิบ ห้าสิบเนี้ยคือเหรียญสองบาทเนี่ยตรงกันจริงด้วยเห็นไหมเหรียญสองบาทมีห้าสิบเหรียญ นะครับเมื่อกี้ครูสมมุติแบบไวๆคือจริงๆพอเราคล่องปุ๊บอะครับคนที่มาดูครั้งแรกหรือว่ารู้วิธีการนี้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า งงจังเลยผมใช้สมการแหละก็ไม่ว่ากันได้นะครับแต่ถ้าเกิดพอเข้าใจหลักการตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะลดลดลดทอนขั้นตอนลงได้เยอะมากนะครับและคิดจริงๆไม่ได้ช้าเลยนะครับคิดจริงๆไม่ได้ช้าเลยอันนี้คุณครูพยายามพูดให้มันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับที่รวบรัดเอ้ยเขาเรียกว่าที่ละเอียดนิดนึงก็เลยทำให้มันอาจจะดูเหมือนยาวนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ได้นักเรียนจะได้ไอเดียได้มุมมองในการที่จะเอาไปใช้นะครับแก้โจทย์ปัญหาต่างๆนะครับอยากบอกว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยมี วิธีคิดหลากหลายสนุกสนานมากนะครับ ก็มองให้มันเป็นเกมเป็นเรื่องท้าทายเนาะอย่าแค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้คะแนนหรืออยากแบบเอออยากได้เกรดดีๆ หรืออะไรคือถ้าเรามองแค่นั้นนะมันจะแค่เราเราจะจดจำได้ไม่นาน แต่ถ้าเรามองคณิตศาสตร์เป็นเรื่องท้าทาย มองโจทย์ปัญหาเป็นเรื่องที่เราอยากจะเข้าใจมัน อยากจะสามารถจะผ่านด่านหรือว่าเข้าใจได้ว่ามันต้องคิดยังไงอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็ไม่เครียดไม่กดดันไปกับตัวโจทย์ปัญหาหรือตัวข้อสอบนะครับโอเค หวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์จาก ข้อมูลต่างๆในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ